รายการหนังเบิร์ดจัดให้ อี พี นี้ก็ วันนี้วันว่างๆครับ น้องบ่าวผมนะครับนั่งลูกไผ่โซ่ซี่โตนี่เขาเปิดธุรกิจใหม่คือร้านเฉียบหมูกระทะ อยู่ที่บึงขุนทะเล อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี น้องบ่าวเปิดร้านหมูกระทะผมก็ไม่มีอะไรให้อยากจะทำของที่ระลึกให้สักชิ้นหนึ่ง นะครับผมก็เลยมานั่งร่างแบบพูดถึงเรื่องกินนี่ก็ต้องยกให้รูปนายโต้เลยครับ เพราะว่าผมมันชื่อนายโต้นามสกุลตั้งกินตั้งคอตั้งขวดรบดุนแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก ใส่ไว้ในชารถแล้วก็เอาเสื้อวอร์มปิดไว้ข้างบน ไอ้ไรมึงแล้วอ่ะเก่งเจ้ามันเลยกูหลักมาแต่งานซบ ผมก็เลยจินตนาการไปว่านายโต้กำลังนั่งกินหมูกระทะ มันก็ไม่ได้มีเป็นรูปในตำราแล้วครับเราต้องขัดจินตนาการจากหัวสมองลงในกระดาษก่อน ความที่เราต้องการ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถมากๆเลยครับเมื่อร่างดินสอเสร็จแล้วก็ร่างปากกาเลยแล้วครับดูสวดทรงให้มันโอเคแล้วก็ใส่โลโก้ร้านเฉียบไปด้วยแล้วก็ตัดหนังเลยครับพอเตรียมหนังที่เหมาะสมแล้วเราก็มาขีดร่างนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นเป็นร่องรอยเพื่อที่จะได้ตอกและจะได้ขุด นะครับ ในระหว่างที่ขีดไปพลางนี้ก็นั่งจินตนาการว่า สีของหมูสีของ แฮมสีของน้ำจิ้มตัวเดียวเราต้องใส่พันปรือเราต้องเล่นพันปรือที่ให้สีของรูปนี้ออกมาละมุนละไมแล้วก็สวยงามนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้ถ้าออกไปก็พี่น้องหลายคนนะครับ เอฟ ซี หลายคนก็ชื่นชอบอยากได้รูปแนวนี้กันเยอะ อาทิเช่นว่าพี่น้องมีธุรกิจตัดผม นะครับพี่น้องก็บอกว่าอยากได้รูปการ์ตูนหนังตะลุงหล่อเลียน ผมก็สามารถจินตนาการได้นะครับไม่ว่ารูปไอ้เถงมาตัดผม หนูหนุ่ยเป็นช้างกะหวากันไปรูปแนวนี้ต้องหาเวลาว่างจริงๆเลยครับพอต้องนั่งคิดนั่งเขียนนั่งจินตนาการแล้วก็มันจะใช้เวลาอธิบายภาษากลางตะคิดแล้วครับเพราะว่าพี่น้องที่กรุงเทพนี่ชอบเรียกร้องมาเหลือเกินผมก็เกรงใจนะครับต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเร่งตะคิดแล้ว คือหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะที่ว่าถามมาว่าเออหนังเบิร์ดชอบตอกรูปหนังกลางคืนแล้วเพื่อนข้างเรือนนั้นเขารำคาญไหมคือผม บอกให้พี่น้องเข้าใจก่อนนะครับก็คือตามนี้นี่ แถวเรือนผมนี่คือในข่าวผมเป็นครับ คือเราตอกดังก็ไม่ทีใครที่ว่าอะไรครับเพราะว่าเอองานแบบนี้นี่มันลึงลังไม่ได้แล้วก็เรามาช่วยถึงแล้วแปลงแปลงเอาสองสามทีเราครับ ไม่เสียแรงที่เกิดกรุงเทพแล้วอะ ขอขอบคุณนะครับกำลังใจจาก เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านที่มาเม้นกันว่านั่งเบิร์ดเหลือกินกาแฟ แล้วกินกาแฟดำแต่ถ้าเป็นโรคภูมิแพ้นะครับแล้วก็ให้พักผ่อนมากๆคือผมมีลาววัฏจักรชีวิตผมให้พี่น้องฟังว่ามันผิดปกติเลยเลยครับในการใช้ชีวิตการทำงานนี่ผมนี่จะนอนทุกตีแปดตีเก้าหัวเช้าครับเดี๋ยวผมจะไปตื่นบ่ายสามหรือว่าสี่โมง แล้วก็ผมทำงาน เดี๋ยวผมจะมารับในช่วงสองทุ่มสามทุ่มแล้วผมตื่นเที่ยงคืน พอผมตื่นเที่ยงคืนผมทำงานตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีเจ็ดหัวเช้าตีแปดอันนั้นแล้วครับจะเวียนอยู่แบบนี้ครับ ซึ่งขอบตามันก็คลำเพราะว่ามันภูมิแพ้เพราะว่ามันผมรักษาไม่หายนะครับก็เคยทดลองลบมานอนให้เหมือนคนปกติหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าใดแต่ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณกำลังใจทุกคนทุกท่านที่มอบให้นะครับตอนนี้ก็มาช่วงของการลงซี่ตัวหนังตะลุงแล้วนะครับรูปประเภทนี้นี่พี่น้องเวลาเราตัดเสร็จนี่เราไม่สามารถเบิกปากหรือเบิกเนตรได้ พี่น้องถ้ามาใช้เบิกไม่ได้เพราะว่าอาการไม่ครบสามสิบสองประการ พี่น้องแลแจกรูปก่อนว่าทำไม่แค่พุ่งนะครับคือเห็นเต็มออกหนังกินหมูกระทะอยู่ ก็คืออาการไม่ครบสามสิบสองมันไม่สามารถทำได้นะครับมันเป็นรูปของการโชว์นะครับเอาไปติดโชว์สวยๆงามๆนะครับพี่น้องคงถามมารูปแบบนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ รูปนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งราคานะครับเพราะว่าทำให้ น้องบ่าวนะครับจากใจแล้วก็ ให้น้องได้ประสบความสำเร็จก็ดีใจแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าทำค่ายนะครับคนนอกนี่ผมคิดว่าน่าจะเริ่มจากช่องใบเทาหนึ่งใบม่วงนะครับรูปนี่ขนาดเท่ากับกระดาษ เอ สาม กระดาษ เอ สาม นี่คือใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ นะพี่น้องนะแต่บางคนว่าอยากให้ใหญ่กว่ากระดาษ เอ สาม ก็ราคามันก็ต้องอัพขึ้นไปนะครับมีผีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนี่แกสร้างรูป ใหญ่เกือบสองเมตรเลยนะครับเป็นโลโก้ร้าน ผมยังหานั่งวัวไม่ได้ที่ครับ ไม่รู้ว่าอยากไหน ต้องรอให้แม่วัวตายคนนั้นแหละ แกบอกว่านานเท่าไหนก็รอครับลูกาผมนี่น่ารักพี่ตอนนี้ทาที่เซ็ตเคลือบเซ็ตก็มาใส่กรอบเป็นทีเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดินทางมาที่ร้านเฉียบนะครับบึงคุ้นทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี พอมาถึงร้านวันนี้เป็นการเปิดร้านวันแรกนะครับมายืนให้น้องบ่าวนานชอบใจไปเลย จัดมาหนึ่งชุดใหญ่เลยครับชุดนี้นี่ชุดใหญ่ว่าเพื่อนชื่อชุดว่าอิ่มปางตายนะครับร้านเฉียบหมูกระทะนะครับก็เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์นเจ้าของร้านนี่ก็คือนายนั่งมันกันกับนั่งลูกไผ่ซ่อซี่โตนะครับวันนี้เปิดร้านก็นายนั่งต่างเพนี้นั่งผลเพชรกินไปหมดช่องทาดแล้วพี่น้องครับ ไม่ยอมนะครับสองคนนั่งเก็บ บรรยากาศร้านก็วันเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ลูกค้าลั่งไหลกันมามากนะครับพี่น้องก็ฝากร้านน้องเบาด้วยนะครับ ถ้าใครมากิน นะครับอยากชวนนั่งเบิร์ดไปนั่งเป็นเพื่อนก็เลี้ยงกันนะครับผมไปนั่งกินเป็นเพื่อนได้ นะครับฝากกดติดตามเพจร้านเฉียบหมูกระทะไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เอกอร่อยนะครับเครื่องแกงขู่ขวดตายมาอย่างยาวนานพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม